สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคลิปที่แล้วมานาได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ถึงคำถามที่ว่าตกลงแล้วนาร์ซิสซิสต์เขาเป็นคนที่สะอาดจัดระเบียบจัดมาก หรือว่าเป็นคนที่สกปรกซกมกกันแน่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ดูคลิปที่แล้วมานาก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ทีนี้ในคลิปที่แล้วเนี่ยมานาก็ได้พูดเอาไว้สั้นๆนะว่า มันมีความผิดปกติชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Obsessive Compulsive Disorder หรือเรียกย่อว่า OCD นะคะ วันนี้มานาก็เลยอยากจะมาลงรายละเอียดในเรื่องนี้นะว่าคนที่เป็น OCD เนี่ยเขามีลักษณะพฤติกรรมหรืออาการยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันตรงที่คำว่า Obsessive ก่อนนะ เรามาแปลเป็นคำๆกันนะ Obsessive ก็แปลเป็นไทยได้ว่าอาการหมกมุ่นนะคะ ส่วนคำว่า compulsive เนี่ยพูดตรงๆว่ามานาก็หาคำแปลเป็นภาษาไทยไม่ได้นะ เลยจะขออธิบายแทนกันแล้วกันนะคะ คือคำว่า compulsive เนี่ย อาการจะประมาณว่าเวลาเรามีความอยากหรือมีความต้องการอะไรบางอย่างที่รุนแรงมากๆแล้วเนี่ย เราจะ ทนความรู้สึกอยากสิ่งนั้นไม่ไหว จนเราต้องลุกขึ้นทำสิ่งนั้นๆ เพื่อ ตอบสนองความอยากที่มี ไม่อย่างนั้นมันก็จะบีบคั้นหัวใจเราอยู่งั้นน่ะ เราก็จะนั่งอึดอัดเครียดอยู่นะว่าเราอยากทำอยากนู่นอยากนี่อยากนั่น คือทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นไปทำประมาณนี้นะ นี่คือ พฤติกรรมที่อธิบายได้ว่าเป็นความหมายของคำว่า compulsive นะคะ ทีนี้ถ้าจะแปลรวมกันหมดเนี่ย Obsessive Compulsive Disorder ก็คือคนที่มีอาการหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างมากๆ จนไปกระตุ้นให้เกิดความต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างที่รุนแรงนะ จนถึงขั้นที่หักห้ามใจไม่ไหว ต้องลุกขึ้นทำสิ่งนั้นให้ได้ ไม่อย่างนั้นความอยากนั้นก็จะบีบคั้นหัวใจอยู่นั่นแหละนะคะ พูดมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะยังงงนะ เรามายกตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ก็คือสมมติว่า มานา ตื่นเช้ามาแต่งเนื้อแต่งตัว แล้วก็ทำอาหารเช้ากิน เปิดเตาแก๊สทำอาหารกิน สมมุติทำไข่ดาวกิน แล้วก็จะรีบไปทำงาน ทีนี้ด้วยความที่ว่าสายแล้วไง ก็เลยรีบกิน รีบวางชาม แล้วก็รีบคว้ากระเป๋าออกจากบ้านนะคะ ทีนี้ตอนที่กำลังปิดประตูกำลังล็อกประตูบ้านอยู่เนี่ย เกิดมีความคิดแวบขึ้นมาในหัวว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ปิดเตาแก๊สหรือยัง ใช่ไหมก็มานาเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีสถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นนะคะ ว่าเอ๊ะเราลืมอะไรหรือเปล่าใช่ไหม เป็นกรณีนี้คือปิดเตาแก๊ส วิธีที่จะ ทำให้แน่ใจว่าปิดแก๊สหรือยังก็คือ เปิดประตูเข้าบ้านมาอีกรอบนึงวิ่งไปดูที่ครัวใช่ไหมคะว่า เตาแก๊สปิดแล้วนะโอเคพอรู้ว่าปิดแล้วเนี่ยก็เดินออกจากบ้านล็อกประตูแล้วก็ขับรถออกไปทำงานได้อย่างปกติใช่ไหมคะอันนี้คือคนปกติทำใช่ไหมเวลาที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทีนี้ตัดภาพมาถึงคนที่เป็น OCD คือสถานการณ์เดิมนะว่าสมมุติเขาทำอาหารกินแล้วก็จะออกจากบ้านไปทำงานนี่แหละ แล้วตอนที่กำลังจะล็อกประตูบ้านเนี่ยก็มีความคิดแวบขึ้นมาในหัวว่าเอ๊ะเมื่อกี้ลืมปิดแก๊สหรือเปล่า ว่าแล้วคนนี้นะคะที่มี OCD ก็ไขประตูบ้านเข้ามาเช็คนะคะว่า ปิดแก๊สหรือยังทีนี้ ถ้าเป็นคนปกติอย่าลืมนะว่าเราเช็คแล้วเราเห็นว่าปิดแล้วเราก็ไปได้แต่คนที่เป็น OCD เนี่ยเขาเช็คทีเดียวไม่ได้คือ เขาจะต้องเช็คหลายครั้งแบบย้ำคิดย้ำทำวนๆอยู่นั่นแหละว่าเอ๊ะเราปิดหรือยังทั้งๆที่ตาก็เห็นว่าปิดแล้ว แต่ก็จะมีคำถามขึ้นมาในหัวว่าแน่ใจเหรอว่าปิดแก๊สแล้วอ่ะงั้นเปิดใหม่ เปิดเตาใหม่อ่ะ แล้วก็บิดปุ่มปิดเตา ซึ่งตาก็เห็นว่าแก๊สมันดับแล้วตอนที่บิดมือก็รู้ว่าเนี่ยบิดปิดแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าข้อมูลตรงนี้ระหว่างที่ตาเห็นว่าแก๊สมันดับกับที่มือบิดเนี่ยมันไม่คอนเน็กกับสมองอะสมองไม่รับรู้ว่า แก๊สปิดแล้วนะไปทำงานได้ ด้วยความที่มันไม่มีอาการรับรู้ของสมองแบบนี้เลยทำให้เขายังต้องเปิดปิดแก๊สซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบพอใจว่าปิดแล้วนะทั้งนั้นที่จริงๆเช็คทีเดียวก็จบแล้วใช่ไหมคะเขาจะต้องเช็คเป็นแบบ หลักสิบรอบหลายสิบรอบเป็นร้อยรอบต้องยืนบิดปุ่มเนี่ยนะเปิดปิดแก๊สไปเรื่อยๆว่าปิดหรือยังยังไม่ปิดลองเปิดใหม่ลองปิดอีกรอบนึงปิดหรือยังไม่รู้เปิดใหม่วนอย่างนี้ไปเรื่อยนะหวังว่าคุณผู้ชมเข้าใจนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ย ด้วยความที่ไปทำงานสายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วใช่ไหมมายืนปิดเปิดเตาแก๊สนี่อีกไม่รู้กี่สิบรอบกี่ร้อยรอบสรุปก็คือไปทำงานสายจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดถึงว่าอาการของคนที่เป็น OCD เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น5ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือเป็น OCD ประเภทหมกมุ่นกับการเช็คก็คือเป็นเรื่องที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังตะกี้ใช่ไหม ตัวอย่างของการเช็คก็เช่นเช็คประตูหน้าต่างนะคะว่าปิดหรือยัง เช็คว่าปิดแก๊สหรือยังเช็คว่าปิดน้ำหรือยังเช็ค alarm นะจะเป็น alarm บ้านหรือ alarm รถนะว่าเราเปิด alarm หรือยังคือกลัวโจรมา เข้าบ้านหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดประตูรถมาขโมยของทุบกระจกรถอะไรเงี้ยคือต้องเอาให้แน่ใจว่า alarm เปิดแล้วนะ แล้วก็ เช็คว่าปิดไฟหรือยังสวิตช์ไฟนะคะ ดับเทียนหรือยังหรือว่าเช็คอีเมลนะเช็คซ้ำๆมีเมลใหม่ไหมอะไรเงี้ยเช็ค text ข้อความในมือถืออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการหมกมุ่นว่าอ่านข้อความเดิมซ้ำๆเป็น10รอบเป็นร้อยรอบหรือว่าบางคนเช็คคือกลัวว่าตัวเองจะป่วยจะเช็คบ่อยมากว่าเอ้ยเราป่วยเป็นนี่หรือเปล่าเป็นโน่นหรือเปล่าคอยหา อุปกรณ์หรือว่าไปหาหมอบ่อยๆจะเช็คอย่างนั้นนะว่าฉันป่วยจริงไหมจริงไหมอะไรเงี้ย คือกลัวป่วยนะหรือว่าบางคนเช็คของมีค่านะคะอย่างเช่นจอดรถไว้หน้าบ้านก็จะแบบเดินออกไปดูทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือทุกๆ10นาทีอะไรเงี้ยดูเป็นแบบ10รอบ20รอบว่าเอ้ยรถยังอยู่หรือเปล่ามีใครทุบกระจกรถเข้าไปขโมยของหรือเปล่าหรือว่าเช็คกุญแจรถนะคะเช็คมือถือเช็คกระเป๋าตังค์ คือ ที่จะอธิบายเนี่ย คนปกติก็เช็คสิ่งเหล่านี้ได้จริงไหมมานาก็เช็คคุณผู้ชมก็เช็คมานาเชื่อนะ แต่คนปกติเช็ค ว่า1ทีเรารู้ว่ามันอยู่หรือว่ามันปิดแล้วอะไรก็แล้วแต่เราก็จบใช่ไหมคะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อได้ในชีวิตแต่คนที่เป็น OCD เนี่ยเขามีอาการหมกมุ่นไงหมกมุ่นกับการเช็คเนี่ยทีนี้คำถามมีอยู่ว่าต้องเช็คกี่ทีถึงจะเรียกว่าหมกมุ่นอะเอาเป็นว่า ถ้าเช็คเกิน 2-3 ครั้งขึ้นไปเป็น10ครั้งเป็นหลาย10ครั้งหรือเช็คเป็น100ครั้งต่อวันก็มีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหมกมุ่นนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มีอาการ OCD นะ แล้วด้วยความที่ต้องเช็คอะไรเป็น10รอบ20รอบเป็น100รอบเป็นหลายร้อยรอบแบบเนี้ยเลยทำให้เขาจะเช็คอะไรทีเขาใช้เวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะทำให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตนะอย่างเช่นไปเรียนสายไปทำงานสายพลาดนัดสำคัญทำให้คนอื่นที่อยู่ด้วยเนี่ยรำคาญเพราะว่าเช็คอยู่นั่นน่ะก็รู้อยู่แล้วว่ามันปิดแก๊สแล้วปิดไฟแล้วเปิดอะลาร์มแล้วอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวก็ลุกไปเช็คเดี๋ยวก็ลุกไปเช็คอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าทำให้ทะเลาะกันคือด้วยความที่ไปสายหรือว่ามีผลกระทบต่อคนที่อยู่ด้วยเลยทำให้ทะเลาะกันบ่อยๆนะคะหรือว่า คนที่เป็น OCD ต้องมาใช้เวลานานในการเช็คนู่นเช็คนี่เนี่ยเลยทำให้ ละเลยความรับผิดชอบหรือหน้าที่ของตัวเองเพราะมัวแต่เอาเวลาไปเช็คไอ้เรื่องที่มันควรจะเช็คทีเดียว2ทีก็จบแล้วประมาณนี้นะก็เลยทำให้มีปัญหาทั้งกับการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็มีปัญหากับการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นนะคะ ต่อมา OCD ประเภทที่2นะเป็นประเภทที่หมกมุ่นกับความสกปรก คือเขากลัวว่าเขาจะติดเชื้อโรคกลัวคราบสกปรกอะไรประมาณนี้กลัวว่าตัวเองจะป่วยหรือกลัวว่าคนที่ตัวเองรักคนที่ตัวเองแคร์จะป่วย ซึ่งความสกปรกหรือเชื้อโรคที่กลัวเนี่ยก็มีแบบที่มันสกปรกจริงแล้วเขากลัวแล้วก็มีแบบที่คิดไปเองคือเวลาคนปกติเห็นคราบสกปรกก็กลัวอันนี้ปกตินะ แล้วทำไงคะเราก็ต้องความสะอาดใช่ไหม แต่ทีนี้คนที่เป็น OCD เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเช็ดตรงเนี้ยสะอาดแล้วแต่เขาก็ยังกลัวคือมีความคิดไปในหัวไปเองว่า มันยังมีเชื้อโรคอยู่มันยังสกปรกอยู่มันยังมี อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ตัวเองเจ็บป่วยหรือทำให้คนอื่นเจ็บป่วยอยู่ทั้งที่ถ้าเป็นคนอื่นเช็ดทีเดียวก็ว่ามันสะอาดก็คือจบใช่ไหมคะ ทีนี้ นอกจากจะเรื่องเช็ดแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการล้างมือ การอาบน้ำ การเช็ดทำความสะอาดต่างๆ คำถามนี้ก็มาอีกแล้วนะว่าจะต้องล้างมือกี่รอบ จะต้องอาบน้ำกี่รอบ จะต้องทำความสะอาดกี่รอบหรอถึงจะเรียกว่าเป็น OCD ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมมือเลอะ สมมุติว่ามานามือเลอะ คุณผู้ชมล้างมือกี่รอบคะ มานาล้างรอบเดียว <laughs> อย่างเก่งสุดก็ล้าง2รอบ ถ้าว่าล้างรอบแรกเสร็จแล้วยังรู้สึกว่ายังมีคราบสกปรกติดมืออยู่ก็จะล้างอีกรอบหนึ่งใช่ไหม นี่คือคนปกติ แต่คนที่เป็น OCD แล้วหมกมุ่นในเรื่องของความสะอาดเนี่ย หรือความสกปรกเนี่ย เขาจะล้างมือติดติดกันเป็น10 10เป็น10รอบ10 10รอบเป็นร้อยรอบก็มีหรือเป็นหลายร้อยรอบก็มี บางคนอาจจะล้างด้วยน้ำร้อนหรือเกือบน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ฟอกสบู่ฟองฟอดเลยนะ แล้วก็ ขัดถูมืออะไรเงี้ย โดยใช้น้ำร้อนใช้สบู่แรงๆอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆหลายๆรอบจนมือแดงพองนะ หรือจนเลือดออก เพราะว่ามือถลอกก็มีนะคะ คือ ถ้าเป็นเรื่องอาบน้ำก็ด้วยนะ เขาก็จะอาบน้ำ ซ้ำๆอ่ะ จะเป็นกี่รอบก็แล้วแต่ แต่มันไม่ใช่หนึ่งรอบอย่างคนปกติทำจะเช็ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะล้างจานก็เราก็ล้างที่เดียวใช่ไหม พอเห็นว่ามันสะอาดก็คือจบ เขาจะต้องล้างซ้ำๆ5รอบ10รอบ20รอบ ขัดอยู่นั่นแหละจานใบเดียวนะคะ เช็ด เตาเช็ด พื้นผิวอะไรในครัวก็เป็นเราก็เช็ดทีเดียวเราก็ว่ามันสะอาดเขาก็ไม่ได้เขาต้องเช็ดหลายๆรอบอย่างที่บอกนะ คนที่เป็น OCD เนี่ย สรุปแล้วก็คือ ถ้าไม่ทำความสะอาด แล้วตัวเองพัง คือถูสบู่เยอะใช้น้ำร้อนลวกเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ล้างซ้ำๆไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ตัวเองพังก็ข้าวของพังด้วย เพราะว่าขัดอยู่นั่นแหละเช็ดนั่นแหละใช้สเปรย์ทำความสะอาดใช้บลีชราดอะไรอย่างเงี้ยจนของพังนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น OCD ประเภทนี้เนี่ยก็เลย มีปัญหาในแง่ของสุขภาพของตัวเอง แทนที่จะสะอาดและสุขภาพดีไม่ใช่อันนี้คือแบบมันเกินไปนะ มันเป็นการทำร้ายตัวเองแทน แล้วก็มีผลกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ เพราะว่า คนอื่นจะหยิบจับอะไรก็จะแบบไม่ได้ อันนี้สกปรกอะไรเงี้ย ทั้งที่มันสะอาดอะหรือแบบ เขายังเช็ดไม่เสร็จอะแล้วคนอื่นจะไปหยิบใช้เขาจะแบบอาละวาดโวยวายไม่ได้มันยังสกปรกฉันเช็ดไม่เสร็จอะไรเงี้ย แล้วคนที่อยู่ก็จะแบบไม่เข้าใจว่าทำไม มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็ว่ามันสะอาดแล้วป่ะ เช็ดทีเดียวก็ควรจะจบแล้วป่ะอะไรเงี้ย แล้วที่มีผลกระทบเพิ่มไปด้วยนะ นอกจากกับตัวเองกับคนที่อยู่ด้วยแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการเงิน เพราะว่าเขาหมกมุ่นกับการทำความสะอาดมากขนาดนี้ก็เลยจะต้องหมดเงินไปจำนวนมาก เช่นกันนะ กับการซื้อสบู่แชมพูบลีชสเปรย์ฉีดทำความสะอาดต่างๆอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดอะไรก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ด ก็ทำให้หมดเงินไปกับเรื่องพวกนี้เยอะนะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ ไม่ได้ว่าหาเงินได้เยอะก็จะมีผลกระทบว่าไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เพราะเอาเงินไปซื้อพวกของทำความสะอาดเนี่ยแล้วบางคนไม่มีกินแต่ก็ต้องทำความสะอาดนะคะ คนที่เป็น OCD ประเภทหมกมุ่นกับเรื่องความสกปรกความสะอาดหรือเชื้อโรคเนี่ยนะเขามักจะกลัวและหลีกเลี่ยงสิ่งดังต่อไปนี้นะคะ เช่น ห้องน้ำสาธารณะ การจับมือกับคนอื่น การจับลูกบิดประตู การไปคลินิกหรือโรงพยาบาล เพราะว่าเต็มไปด้วยคนป่วยเขาก็แบบเอ้ยเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าแม้กระทั่งการนั่งกินอาหารนอกบ้าน เขาก็จะมองว่า ไม่เชื่อหรอกว่าครัวสะอาด ไม่เชื่อหรอกว่าโต๊ะสะอาดช้อนส้อมสะอาด เพราะที่บ้านเขาล้างเป็นร้อยรอบอะไรเงี้ย หรือว่าการเดินไปที่สาธารณะเราก็ต้องจับราวบันได หรือราวบนรถเมล์ราวบนรถไฟประมาณนี้นะคะ อาจจะถึงขั้น ปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงไม่กล้ามีเซ็กส์กับคนอื่นกับแฟนกับคู่รัก เพราะมองว่านั่นคือเรื่องสกปรกเราไม่อยากจะรับเชื้อโรคจากคนอื่นประมาณนี้นะ หรือว่าคนที่เป็น OCD เนี่ยจะเลี่ยงการอยู่ที่ที่มีคนเยอะๆ จะเป็น สถานีรถไฟห้างสรรพสินค้าคือที่สาธารณะคือเขามองว่าคน สกปรกอะแล้วพอมีหลายๆคนรวมกันก็ยิ่งสกปรกเขาก็เลยกลัวนะ แล้วก็คนที่เป็น OCD ประเภทนี้ก็อาจจะกลัวในเรื่องของการหยิบจับเงินสดนะคะ เพราะว่าเงินสดมันเปลี่ยนผ่านมือไปเรื่อยๆเขาก็จะมองว่าเฮ้ยเงินสกปรกอะไรเงี้ย หรือบางคนเป็นหนักจริงๆนะ คิดว่าเชื้อโรคเนี่ยมีในอากาศ แล้วเชื้อโรคนอกบ้านเนี่ยคือสกปรก แต่เชื้อโรคในบ้านเนี่ยสะอาด เขาก็จะขังตัวเองอยู่ในบ้านเป็นปีๆเป็นหลายสิบปีไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้วไปสูดอากาศข้างนอกจะป่วยนะคะ ทีนี้ คนที่เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นได้ดีนะ ในเรื่องของ OCD ประเภทที่ว่าหมกมุ่นเรื่องความสกปรกความสะอาดเชื้อโรคเนี่ยนะ ก็คือพระเอกหนังเรื่อง Aviator นะคะ พระเอกชื่อ Howard Hughes เล่นโดย Leonardo DiCaprio นะคะ เรื่องนี้มานะตอนนั้นดูแล้วก็แบบ เป็นหนังเรื่องแรกที่ทำให้อ๋อเลยว่าคนที่เป็น OCD หมกมุ่นในเรื่องนี้เป็นยังไงนะ Leonardo นี่คือ มีฉากหนึ่งฟอกสบู่ในห้องน้ำสาธารณะ จนแบบมือเลือดออกนะ แล้วก็หยิบทิชชู่อ่ะจะไปจับลูกบิดประตูนะคะ เพราะว่าไม่กล้าใช้มือที่ตัวเองล้างสะอาดแล้วไปจับใช่ไหม ปรากฏว่า ทำซ้ำไปซ้ำมาจนทิชชู่ในห้องน้ำหมด คุณเธอออกจากห้องน้ำไม่ได้ยืนแข็งอยู่ในนั้น เพราะว่า ไม่รู้จะทำยังไงทิชชู่ก็หมดแล้วในห้องน้ำไม่มีอะไรให้จับลูกบิด แล้วก็ไม่อยากเอามือตัวเองจับ ยืนเอ๋ออย่างนั้นนะคะในห้องน้ำจนคนอื่นมาเปิดประตูเจอแล้วก็งงว่าเอาทำไมไม่ออกมาอะไรประมาณนี้นะ โอเค ต่อมาเรามาพูดถึง OCD ประเภทที่3นะคะ ประเภทที่หมกมุ่นกับความสมมาตร ความเป็นระเบียบ เป็นลำดับ คนที่มี OCD ประเภทนี้เนี่ยจะรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกหงุดหงิดอึดอัดใจ ทนไม่ได้อย่างรุนแรง ถ้ามีของบางอย่างอยู่ไม่ถูกที่ ไม่ถูกมุม ไม่มีความสมมาตร ไม่ได้เรียงลำดับตามความสูงต่ำ ไม่เรียงลำดับตามสี หรือกฎเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาตั้งขึ้นมาเองในหัว ว่าถ้ามันวางแบบนี้มุมนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะดีมันจะถูกต้องแล้วเขาก็จะสบายใจนะคะ คือถ้าไม่ได้วางแบบนี้ไอ้นี้อะไรก็ไม่รู้ในหัวเขาเนี่ยเขาจะมองว่ามันไม่ถูกต้องมันรำคาญตาทำให้เขาไม่สบายใจทำให้เขาเกิดความเครียดผลก็คือว่าคนที่เป็น OCD ประเภทนี้เนี่ยจะหมดเวลาไปอย่างมากกับการเรียงข้าวของให้มันเป๊ะอย่างที่ตัวเองต้องการ ซึ่งผลเสียก็เลยทำให้เกิดการไปเรียนสายไปทำงานสายเสียงานเสียการ หรือบางทีอาจจะไม่ไปเลยนะ <laughs> คือ ยืนเรียงอย่างนั้นน่ะจนไม่ได้ไปทำงานนะ แล้วก็มีการพลาดโอกาสสำคัญพลาดธุระสำคัญนะคะหรือว่าสิ่งที่ควรจะทำที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเอาเวลามายืนเรียงของอยู่ในบ้านเนี่ยนะ ซึ่งแน่นอนว่า ส่งผลกระทบกับตัวเองยังไม่พอแน่นอนว่าส่งผลกระทบกับคนรอบข้างที่อยู่ด้วยนะคะเพราะว่าคนอื่นจะหยิบจับอะไรขึ้นมาแล้ววางของไม่เหมือนเดิมเนี่ยหรือไม่ได้องศาเดิมไม่ได้เรียงลำดับเดิมไม่ได้เรียงสีเดิมเนี่ยคนที่เป็น OCD นี่วีนแตกนะคะเป็นเรื่องอีกทะเลาะกันอีกนะคะ แล้วก็คนที่เป็น OCD ประเภทนี้นะที่หมกมุ่นในเรื่องของความสมมาตรหรือการเรียงลำดับเนี่ยนะ อาจจะถึงขั้นที่ว่าห้ามไม่ให้คนอื่นมาบ้านเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นมาบ้านแล้วจะมาหยิบจับนู่นนี่แล้วของมันจะไม่เข้าที่เหมือนเดิมแล้วทำให้เขาต้องมานั่งจัดใหม่หมดอะไรเงี้ยซึ่งต้องใช้เวลาครึ่งวันค่อนวันเขาก็จะแบบ ไม่เอาอะเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาดีกว่าด้วยกันไม่เชิญใครมาบ้านซึ่งก็ ส่งผลกระทบกับ ตัวเองแล้วก็คนในบ้านว่า เหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกอะตัดขาดจากเพื่อนฝูงญาติมิตรพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยคือไม่ให้มาบ้านแล้วก็มีผลกระทบต่อคนอื่นเหล่านั้นด้วยที่ว่า ก็อยากจะมาเยี่ยมที่บ้านอยากจะมาพูดคุยแต่ว่าก็มาไม่ได้เพราะว่าถูกห้ามไม่ให้มานะคะ แล้วก็ของที่คนที่เป็น OCD ประเภทนี้เนี่ยเขาหมกมุ่นว่าจะต้องเรียงให้ได้ตามมุมได้องศาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เช่น รูปภาพบนผนังจะต้อง เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยห้ามเบี้ยวห้ามเอียงต้องรูปนี้อยู่ซ้ายอันนี้อยู่ตรงกลางนี้อยู่ขวานี้อยู่บนอยู่ล่างอะไรเขาจะมีเหตุผลของเขานะ หรือว่าเป็นกระป๋องหรือว่าเป็นพวกอาหารที่อยู่ในตู้กับข้าวนะคะเขาจะต้องมีวิธีการเรียงให้มันเป๊ะว่าอันนี้ต้องอยู่หน้าอยู่หลังอยู่บนอยู่ล่างอะไรก็ว่าไป หรือเป็นเรื่องของเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าหรือเป็นหนังสือหรือเป็นกองซีดีที่วางอยู่ในชั้นนะคะ อันนี้พูดตรงๆนะว่ามานาเองก็มี OCD ประเภทนี้แต่มีแบบอ่อนๆนะคือมานาไม่ได้ถึงขั้นที่ว่า ต้องเรียงขนาดนี้ทุกครั้งแล้วก็ ถ้าผิดที่แล้วมานาวินบ้านแตกก็ไม่ใช่แล้วก็มานาจะไม่ได้มายืนเรียงอย่างเงี้ยครึ่งวันค่อนวันจนไม่ได้ไปทำงานจนเสียการเสียงานจนใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้คือมานาไม่ได้เป็นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาแต่ว่า แม้กระทั่งขนาดนั้นก็เถอะคนที่อยู่ด้วยก็คือแฟนของมานาเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวตามเหมือนกันคือเขาจะต้องจำว่า อะไรวางตรงไหนที่มานาเป็นคนตั้งกฎเอาไว้ว่าต้องอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็จะต้องหยิบไปใช้แล้วกลับมาเก็บคืนที่เดิมเพราะถ้ามานาหาไม่เจอมาก็จะแบบ โวยนิดๆแต่ว่าทำไมไปไหนหาไม่เจองุ้ยงั้นทำไมไม่มาเก็บที่เดิมอะไรเงี้ยก็เหมือนบ่นๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบวันหลังจะจำ ก็นะคะอยากจะ ให้คุณผู้ชมเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของ OCD ในแบบนี้นะมานาขออนุญาตแทรกภาพนะคะจะโชว์ให้เห็นว่าไอ้เรื่องเรียงของเนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเคทีนี้เราก็กลับมาดู OCD ประเภทที่4นะคะก็คือประเภทที่หมกมุ่นกับ ความคิดหรือคำถามที่ไม่เกิดประโยชน์นะเช่น หมกมุ่น คิดเรื่องจุดกำเนิดของจักรวาลว่ามันเริ่มมายังไง Big Bang เป็นยังไงอะไรเงี้ยนั่งคิดว่าคนเราตายแล้วไปไหน นรกหรือสวรรค์มีจริงไหมแล้วเราจะขึ้นนรกเราจะขึ้นสวรรค์หรือเราจะลงนรก แล้วเราจะต้องทำดีเท่าไหร่ถึงเราถึงจะได้ขึ้นสวรรค์เราจะต้องทำชั่วแค่ไหนเราถึงจะลงนรกมานี้นะ คือพูดง่ายๆก็คือว่าเขาจะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆอ่ะยิ่งคิดก็คิดยิ่งคิดลึกไปเรื่อยๆยิ่งไปเอาทฤษฎีเอาเหตุผล เอาข้อมูลต่างๆมาประกอบกันแล้วก็นั่งครุ่นคิดอยู่อย่างนั้นนะคะจนไม่เป็นอันทำมาหากินหรือทำงานทำการนะไม่รับผิดชอบในเรื่องที่ควรจะทำนั่งคิดซะจนไปเรียนสายไปทำงานสายพลาดโอกาสสำคัญหรือว่ากิจกรรมสำคัญนะคะ แล้วก็นอกจากคนที่เป็น OCD ประเภทนี้เนี่ยจะหมกมุ่นอยู่กับคำถามที่มันไม่ไปไหนแล้วเนี่ยนะคิดไปเรื่อยๆนะยิ่งคิดก็ยิ่งคิดต่อนะ ยังมีอีกกรณีนึงก็คือว่า เป็นคนที่มีความคิด ที่โหดร้ายน่ากลัวมีความคิดที่ไม่ดีหรือว่าเป็นความคิดที่บัดสีบัดเถลิงอยู่ๆก็ผุดขึ้นมาอย่างในหัว อยู่ๆก็ผุดขึ้นมาในหัวโดยที่ เขา ห้ามไม่ได้ห้ามตัวเองไม่ได้บังคับความคิดตัวเองไม่ได้อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาซึ่งมันต่างกับความคิดอันแรกนะอันแรกคือเขาตั้งใจจะคิดหาคำตอบว่า สวรรค์มีจริงไหมทำไมเทวดาถึงได้ขึ้นสวรรค์แล้วนางฟ้าทำอะไรถึงได้ขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับเทวดาแล้วนางฟ้ากับเทวดาเป็นอะไรกันเขาจะแบบว่าเลือกคิดนะแต่ไอ้ความคิดอันหลังที่บอกว่าน่ากลัว เป็นความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่บัดสีบัดเถลิงเป็นความคิดที่โหดร้ายเนี่ยคือเขาเลือกไม่ได้นะคะอยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมานะโอเค ทีนี้ คนที่เป็น OCD ประเภทนี้ที่ว่ามีความคิดไม่ดีผุดขึ้นมาเนี่ยเขาจะ คิดทำนองว่า เขากลัวว่าจะมีสิ่งร้ายเกิดขึ้นกับตัวเอง หรือเกิดขึ้นกับคนที่เขารัก เกิดขึ้นกับคนที่เขาแคร์หรือมีความคิดทำนองว่าตัวเองจะลุกขึ้นทำร้ายคนนั้นคนนี้ แบบนั้นแบบนี้จะเอามีดปาดคอจะแบบเอาส้อมจิ้มตาอะไรเงี้ย <laughs> เขาจะแบบอยู่ๆก็มีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมา หรือคิดว่าตัวเองจะลุกขึ้นข่มขืนคนอื่นฆ่าคนอื่นทำร้ายคนอื่นประมาณนี้พูดง่ายๆคือมีความคิดที่แบบสยดสยองมากๆนะคะ คนที่เป็น OCD แล้วมีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมาในหัวเนี่ย เขาจะรู้สึกเครียดมาก จะรู้สึกเป็นกังวลมาก แล้วก็จะกลัว จะรู้สึกอับอายว่าทำไมเรามีความคิดชั่วๆแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง นี่คือแม่เรานะ นั่นคือน้องเรานะทำไมเราคิดแบบนี้อะไรเงี้ย ทำให้เขารู้สึกแบบละอายใจแล้วก็เครียดนะ ตรงนี้เลยทำให้คนที่เป็น OCD แบบนี้นะคะ เขามักจะมีแค่ความคิดที่ผุดขึ้นมา แต่เขาห้ามความคิดไม่ได้ แต่เขาจะไม่ลงมือทำจริงหรอก เพราะว่าเขาพอมีความคิดแบบนี้ขึ้นมา เขาก็จะกลัวมาก แล้วก็จะพยายามหลีกเลี่ยงทุกอย่างเพื่อไม่ให้ความคิดในหัวของตัวเองเนี่ยกลายเป็นความจริง สมมุติว่าอยู่ดีก็มีนั่งอยู่ดีๆนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็มีความคิดผุดขึ้นมาว่าเนี่ยจะเอามีดในครัวปักคอแม่อะไรเงี้ยสมมตินะ เขาก็จะแบบเริ่มกลัวเริ่มเครียดเริ่มกังวลว่าทำไมเราคิดอย่างนี้แล้วแม่เราเราก็รักแม่งูนี้ ปรากฏแม่เดินมาทักจะกินข้าวอะไรลูกเขาจะแบบลุกเดินหนีไปเลย ปิดประตูเข้าห้อง คือเขาจะเลี่ยงเพราะว่ากลัวว่าถ้ายืนพูดกับแม่เนี่ยเขาอาจจะไปทำตามความคิดนั้นจริงๆ ก็คือไปหยิบมีดมาปักคอแม่นะคะโอเค OCD ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ประเภทที่ 5 ก็คือประเภทที่หมกมุ่นอยู่กับการเก็บสะสมข้าวของ ข้าวของที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ข้าวของแบบดีๆ แพงๆ สวยๆ งามๆ ไม่ใช่นะ แต่มักจะเป็นการเก็บขยะ เก็บของที่ไม่มีค่า หรือของที่ควรจะทิ้งนะคะ อาการเก็บข้าวของที่ไม่ควรจะเก็บ แล้วเขาก็เก็บจนแบบอัดแน่นเต็มไปหมดเนี่ย ก่อให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตกับตัวเขาเองแล้วก็กับคนที่อยู่ด้วยนะ คือ เอาไว้วันหลังมานาจะมาเล่าให้ฟังนะ คืออาการเนี้ยเขาเรียกว่า hoard นะคะ HOARD hoard แล้วก็ คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เราเรียกเขาว่า hoarder นะคะ คือในตอนปี 2013 เนี่ย องค์กรที่ทำหน้าที่บัญญัติอาการป่วยทางจิตทั้งหลายที่เขาเรียกว่า DSM เนี่ยนะ เขาได้จับเอาพฤติกรรม hoarding เนี่ย แยกไปเป็นอีกโรคหนึ่งต่างหาก คือเดิมมันเคยอยู่รวมกับ OCD แต่ว่าพอปี 2013 เนี่ย DSM เขาก็ไปดึงเอาอันเนี้ยแยกไปเป็นโรคดีๆ อันนึงไปเลย เพราะว่ามันมีรายละเอียดเป็นของตัวเองขนาดนั้นที่ เกี่ยวนิดหน่อยกับ OCD แต่ว่ามันรายละเอียดเยอะเขาก็เลยแยกไปเลยแล้วกัน เขาก็ไปแยกไปเรียกว่า hoarding disorder หรือว่า compulsive hoarding นะคะ แล้วก็เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยที่ DSM แยกออกไปมานะก็เลยจะต้องไปทำคลิปแยกเล่าให้คุณผู้ชมฟังทีหลังด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรื่องของ Obsessive Compulsive Disorder ก็จบลงเพียงเท่านี้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ข้อมูลที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้ก็มาจาก 2 เว็บไซต์ด้วยกันนะ มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะตามไปดูนะ ในคลิปหน้าเนี่ยมันจะมาเล่าต่อว่าแล้ว OCD เนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรกับ Narcissist นะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ